กราบเรียนพระอาจารย์เพื่อนผมเป็นทหารและมีหน้าที่ต้องปกป้องชีวิตประชาชนและประเทศชาติ หากเกิดการรบ แล้วไม่ทำลายข้าศึกชีวิตของชาวบ้านและประเทศชาติจะตกอยู่ในความอันตราย คำถามคือ หากมีความจำเป็นต้องทำลายข้าศึกที่มารุกรานเพื่อนของผมที่เป็นทหาร ควรทำอย่างไรดีครับ ทำหน้าที่ทหารนะ <laughs> ทำหน้าที่ทหารหน้าที่ทหารคือป้องกันประเทศชาติควรทำนะ <coughs> ถามว่าการการฆ่าคนเป็นบาปไหม ก็เป็นบาปแต่ว่าโทษไม่เท่ากัน โทษไม่เท่ากันถามว่ามีโทษไหมต้องมีโทษอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ หน้าที่และ ความ เจตนาของเราเจตนาทำเพื่ออะไร สมมุติว่าเรา ทำหน้าที่ทหารเพื่อป้องกันชาติและศาสนานะ จุดมุ่งหมายมันจะสูงส่ง รักษาชาติรักษาพระศาสนาเอาไว้ พวกเราที่อยู่ภายหลังเนี่ยนะอยู่ข้างหลังอยู่เบื้องเรียกว่าอะไรแนวหลังนะ คนที่อยู่แนวหลังสามารถภาวนาได้เพราะมีทหารอยู่ข้างหน้า <laughs> เนี่ยนะถ้าทหารที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยตั้งใจว่าทำหน้าที่เพื่อให้ข้างหลังได้ภาวนาได้ได้ทำบุญได้หรือนั้นให้มีความ สงบ ที่จะทำบุญต่อได้หรือว่าใครจะศึกษาพุทธศาสนาก็ศึกษาต่อได้โดยไม่มีอุปสรรคอะไรเนี่ย ก็จะทำให้การทำงานของทหารนั้นดูมีคุณค่ามากขึ้นเป็นบุญมากขึ้น เรียกว่าตอนที่ยังไม่มีการรบกันตั้งใจอย่างนี้ไปก่อน <laughs> ตั้งใจนี้ก่อนเนี่ยเป็นเป็นความตั้งใจในการทำหน้าที่เพื่อบุญกุศล ส่วนที่จะทำใครตายเนี่ยคงน้อยนะ น้อย จังหวะที่จะไปทำให้ใครตาย แต่ว่า ถ้ามีการทำให้ใครตายจริงๆมันก็ ถามว่าเป็นเป็นโทษไหมก็มีโทษนะ แต่มี คุณเขามากกว่า <laughs> คุณเขามากกว่าโทษแต่มันหักล้างกันไม่ได้นะตรงนี้จะบอกว่า หักล้างกันก็ไม่ได้หักล้างกันนะ แต่ว่า บางทีมันก็จำเป็นต้องทำนะ ประวัติพระเถรี เถ <coughs> ระต่างๆ <coughs> กว่าจะมาบรรลุมรรคผลเนี่ยบางทีก็ผ่านอุปสรรคอย่างนี้แหละ ที่นึกได้ก็คือ พระกุณฑลเกสีเนี่ย <coughs> พระเถรีนะฮะ เป็นลูกสาวเศรษฐี หาชายหนุ่มมา ทางบ้านก็หวงนะ <coughs> แต่ไปหลงรักกับโจร สรุปแล้วก็คือแต่งงานกับโจรนะ และโจรนั้นก็ คิดฆ่า นางกุณฑลเกสีนี้ ก็ลวง ลวงนางกุณฑลเกสีไปฆ่าไปที่เหว หลอกให้แต่งตัวให้สวย บอกว่า บนบานเทวดาไว้ ต้องการ เมื่อชีวิตเจริญขึ้นมาแล้วก็เลยอยากจะ แก้บนกับเทวดาขอให้น้องไปด้วยอย่าให้คนอื่นไป นางกุณฑลเกสีก็แต่งตัวรักสามี แต่งตัวประดับประดา ด้วยของแพงๆโจรก็คิดแบบโจรคือให้แต่งตัวแพงๆเพื่อจะให้มีสมบัติจริงๆตัวเอง รู้สึกอึดอัดเวลาอยู่บ้าน ความเป็นโจรมาก่อนมัน ความรู้สึกเหมือนว่า ชีวิตในบ้านไม่เป็นอิสระอยากอยากจะอยู่ข้างนอก ก็ลวงภรรยาตัวเอง เพื่อที่จะฆ่านะ พอลวงมาได้แล้วก็ บอกกับภรรยาว่า คิดหรือว่าเรา เชื่อหรือว่าเราเราบนบานเทวดาไว้เราไม่ได้บนบานใครหรอก อ้าวแล้วให้เรามาไป จะฆ่าเธอแล้วจะเอาทรัพย์สมบัติเนี่ยแล้วก็จะไปอยู่ข้างนอกฉันอึดอัดเหลือเกินอยู่กับบ้าน อยู่กับเธออยู่กับพ่อตาเนี่ยฉันอึดอัดมากฉันต้องการกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมคือไปเป็นโจรเหมือนเดิม นางกุณฑลเกสีก็อ้าว นี่เราจะต้องมาตาย แบบไร้ค่าอย่างนี้เลย ก็เลยบอกกับสามีว่าเอางี้ด้วยกันนะ ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนไม่ ไม่ได้รักเขาแล้วเพราะว่าตัดขาดไปแล้วเพราะสามีจะฆ่าตัวเองใช่ไหม ตอนนี้เขาเป็นโจรแล้ว ความรู้สึกก็คือว่า จะทำยังไงให้เรารอดพ้นจาก จากสถานการณ์นี้รอดตายไปได้ ก็บอกสามีว่า ฉัน ฉันขอทำความเคารพท่านเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกันนะ วิธีทำความเคารพก็คือ ขอทำพระทักษิณ ตอนทำพระทักษิณก็ขอรำด้วย สามีก็อืมแหมใหญ่คนนี้นี่รักเรา ไม่ลืมหูลืมตาเลยเนาะ ภูมิใจในความหล่อล่ำของตัวเอง ให้นางกุณฑลเกสีร่ายรำร่ายรำแบบอินเดียนะคงจะมีท่าทางอะไรของเขานะ บับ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 ไปเรื่อยๆบนได้สามรอบเสร็จ ไอ้โจรกำลังเพลินๆก็ถีบโจรตกหน้าผาไปเลย ถามว่าถีบโจรเนี่ยเป็นบาปไหมบาปนะแต่จำเป็นต้องทำ ไม่งั้นตัวเองจะตาย ประมาณนี้นะสุดท้ายก็ไป ไม่ยอมกลับบ้านเพราะรู้สึกว่าอับอายก็ไปอยู่กับ นักบวชนอกศาสนาเป็นพวก ปริพาชก เรียน เรียนการโต้วาที สุดท้ายก็มาเจอพระสารีบุตรยอมนะ สรุปแล้วก็มาบวชในพุทธศาสนาก็เป็นพระอรหันต์นะ ถามว่า พระทั้งหลายก็รู้ประวัตินะโอ้โหนี่ฆ่าคนมา ฆ่าฆ่าสามีตัวเองแล้วมาบวชก็เป็นพระอรหันต์ได้ แบบล่ำลือแล้วก็พระพุทธเจ้ารับรองว่าเป็นพระอรหันต์แล้วด้วยนะก็เลยโอ้โห นี่ฆ่าคนแล้วยังเป็นพระอรหันต์ได้ พระเจ้าก็แสดงธรรมว่า อืม มัน ความ ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าไปชนะคนอื่นไม่ชนะคนนู้นชนะคนนี้ ความสำคัญคือชนะกิเลสตัวเองนะฉะนั้น ในการทำหน้าที่อะไรนะให้ดู ให้ดูว่าเราไม่ได้ทำด้วยความโกรธแค้นใครทำตามหน้าที่นะ โดยงานหลักของเราคือยกย่อง พุทธศาสนาให้ชาติ มั่นคงเพื่อยกย่องพุทธศาสนาไว้คิดอย่างนี้นะก็จะทำให้ใจเราเนี่ยเป็นกุศลมากขึ้นนะ ประมาณนี้นิมนต์นะครับท่านอาจารย์ครับ